นั่นก็คือแอป Easy Taxi นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ใช้ยังไง ไปกันเลยค่ะ ใช่พี่ธนกิจหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ พี่ขับรถ Toyota Altis ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ทะเบียนทยเก้าเก้าหนึ่งนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ ตอนนี้ก็รออยู่ที่จุดหมายแล้วนะคะ
ก็ได้สักราวๆประมาณสามเดือนแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ แค่เรามีเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยพร้อม แล้วก็ไปยื่นกับพนักงานที่เขาเปิดรับตามปั๊มก๊าซต่างๆ
อ๋อ
ทั่วทั่วกรุงเทพมหานคร ได้การตอบรับเป็นอย่างดีเลยครับ
อ๋อ
มีผู้โดยสารใช้งานกันเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในช่วง ย่านในเมืองเนี่ยฮะ ย่านในเมืองก็มีการเรียกเพราะว่าหนึ่งของของ Easy Taxi เนี่ยสามารถไปถึงเขาได้เร็ว
ค่ะ
ไปถึงเขาได้เร็ว แล้วก็ตัดปัญหาเรื่องการปฏิเสธผู้โดยสารไปโดยสิ้นเชิง
อือฮึ
เลยเป็นที่ตอนนี้เป็นกำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มของพนักงานออฟฟิศ
อ๋อ
และกลุ่มเด็กนักเรียน
ค่ะ
วัยรุ่นอะไรเงี้ยครับ ก็จะใช้กันหลากหลายมากชาวต่างชาติก็มี ก็จะมีค่า service ให้กับผู้โดยสารจ่ายให้กับแท็กซี่ครับ บวกเพิ่มจากค่าโดยสารอีก
ค่ะ
ยี่สิบ บาท เป็นการบริการนะฮะ ผมว่ามันมันเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งมากกว่าครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่มาเพิ่มรายได้ให้กับพวกผม ในการที่มีจากจากคือเรามีเป้าหมายเลยว่าจะไปรับผู้โดยสารในระยะทางกี่กิโล
อ๋อ ค่ะ
ดีกว่าการที่เราขับไปเรื่อยๆ ห้า กิโลโดยไม่มีคนโบกเลย คืออันเนี้ยมันมาช่วยเสริมช่วยเสริมในระยะเวลาที่ดีมากๆ
อ๋อ
ครับเนี่ยครับอย่างก็มีงานเข้ามาก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับมันจะเด้งเข้ามาหน้าหน้าจอ
อ๋อ ค่ะ พี่อย่างนี้หนูเปลี่ยนใจแบบไปรับพี่ได้ไหมไปรับแบบพี่เนี่ย
อ๋อ อ๋อได้เลยครับนั้นเดี๋ยวผมกดรับงานเลย ในระยะเวลาการเรียกเนี่ยผมจะรอสักประมาณหนึ่งนาทีก่อน
ค่ะ
เพื่อให้ผู้โดยสารโทรกลับมาแต่ถ้าผู้โดยสารยังไม่โทรกลับมาเนี่ยจะโทรกลับไปเพื่อเป็นความสะดวกรวดเร็วหรือไม่งั้นทาง
ค่ะ
customer เอ่อ service เนี่ยเขาจะโทรมา เป็นคนประสานงานให้อีกทีหนึ่งแต่ตรงนี้เราจะเป็นคนประสานเพื่อความรวดเร็ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ในการบริการครับ
อือฮึอันนี้เดี๋ยวพี่โทรไปเลย
สวัสดีครับคุณกรณ์นะครับผมธนกิจครับจาก
สวัสดีครับ
Easy Taxi ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับผมอันนี้คุณคุณกรณ์ได้เรียกแท็กซี่ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับผมอยู่ที่อ่าร้านซูมิซูมิอะครับ
โอเคครับเอ่อผมรถ Toyota Altis สีส้มนะครับทะเบียนทยเก้าเก้าหนึ่งครับผม
อ๋อโอเคครับได้ครับผมอยู่รออยู่หน้าร้านครับ
โอเคครับ ครับน่าจะใช้ระยะเวลาไม่เกินสักสิบนาทีนะครับ
ประมาณสิบนาทีนะครับโอเคได้
ครับผม ได้ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
เราคิดคิดภาพไม่ออก
ค่ะ
ครับมันมีปุ่มนี้ครับปึ้งกดไปก็จะเป็นแผนที่เข้ามาคร่าวๆ
อ๋อ ค่ะ
ให้ให้เราเห็น
อืมว่าแบบว่าจุดผู้โดยสารอยู่ตรงส่วนไหนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ก็อีกสักน่าจะสักประมาณ ไม่เกินสองร้อยเมตรครับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าโลกมันวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวนี้แท็กซี่ครับใช้ iPhone iPhone กันเยอะมาก เนี่ยครับพอดีถึงผู้โดยสารพอดี
อ๋อถึงพอดีเลยค่ะ
ใช่
ค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันดีกว่า ก็สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
ค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
อ๋อได้ได้
ค่ะตอนนี้คือใช้ Easy Taxi มานานหรือยังคะ
อ่าผมใช้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วฮะมีพอดีมีเพื่อนแนะนำมา
อ๋อก็คือเพื่อนแนะนำมาอีกที
ครับ ใช่แล้วผมก็เคยลองใช้มาสามสี่รอบแล้วก็คือเหมือนกับเวลามากินอาหารอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ค่ะ
อ่า เหมือนกับรู้ว่าอีกสักสิบนาทีเนี่ยจะเสร็จเราก็รู้ว่าซอยนี้มันเรียกแท็กซี่ยากผมเลยกดไว้ก่อนเพราะปกติใช้เวลาประมาณสิบนาทีแท็กซี่ก็จะมาก็สะดวกสะดวกดี
ค่ะ อ๋อ